มาดูดวงกันค่ะนะคะ วันนี้นะอยากจะเปิดไพ่นะคะ ดูดวงว่า ช่วงนี้นะคุณนะคะมีเสน่ห์นะกับคนประเภทไหน ดึงดูดคนประเภทไหนเข้ามานะคะ อันดับแรกสามใบนะแม่หมอจะเปิด energy ของคุณนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีอารมณ์ความรู้สึกประมาณไหนเนาะเออให้กับความรักความสัมพันธ์ ทำไม The Empress ใบนี้แล้วก็ The Emperor ขึ้นมาแม่ นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณ ถ้าเป็นคนโสดนะคุณเป็นคนโสดที่ลึกๆแล้วอ่ะมีจิตวิญญาณที่เอ่อเรียกร้องนะคะนึกถึงคิดถึง soulmate นะเออคุณรู้สึกได้ถึงเขานะคะรู้สึกได้ถึงพลังงานของ soulmate ความเป็นคู่แท้ นะคะเออ The Empress กับ The Emperor เป็นไพ่พระราชากับพระราชินีที่แบบมีความเป็นคู่กันที่เหนียวแน่นมากๆ และทีนี้ The Moon ขึ้นมาในลักษณะนี้แน่นอนว่าคุณไม่มั่นใจว่าเอ่อคู่รักทางจิตวิญญาณของคุณนะคะหรือคู่แท้ของคุณเนี่ย เขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง คือมีความไม่มั่นใจว่าเขามีจริงอยู่ไหมแต่เหมือนมีอ่าแต่ว่าไม่รู้ว่าคือใครอะไรประมาณนี้เนาะเออนั่นแหละมันเป็นการสื่อสารกันระหว่าง จิตวิญญาณลึกๆในตัวคุณนะคะคำมั่นสัญญานะความผูกพันที่แบบต่อให้จะอยู่กันคนละที่นะคะมันก็สัมผัสมันสื่อถึงกันได้อันนี้คือตัวตนของคุณนะทีนี้มาดูกันว่าแล้วในช่วงนี้นะคะคุณนะจะดึงดูดนะคะคนประเภทไหนนะคะมีเสน่ห์กับคนประเภทไหนนะคะอ่ะ มาดูกันนะ อุ้ยพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเป็นไปได้คนที่เคยแต่งงานมีครอบครัวแล้วหย่าร้างผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะคะหรือคนคนนั้นเป็นคนที่ ธาตุลมก็ได้แต่ธาตุลมในลักษณะเนี่ยเป็นคนที่นิ่งเงียบนะคะไม่ค่อยที่จะ พูดมากเป็นคนพูดน้อยพูดคำไหนคำนั้นชัดเจนตรงไปตรงมาขวานผ่าซากนะคะเออแล้วยังไงอีก อืม ไม่ได้แล้วแม่ ราชาดาบแล้วก็ ราชินีนะคะ Queen of Swords แล้วก็ King of Swords นะคะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะฟังตรงนี้เปิดคลิปมา The Empress หรือ Emperor มาด้วย ใช้คำนี้ได้เลยดึงดูดดึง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 ดูดคู่ ดึงดูดคนที่เป็นคู่กันจริงๆโซมง soulmate คู่รักคู่แท้คู่อะไรต่างๆนานา คุณและเขามีความเหมือนกัน มีจริตอะไรลึกๆในใจที่ ต่อให้ผิวพรรณ ไม่เหมือน แบบอาจจะดูนิสัยไม่เหมือนกันแต่ลึกๆอ่ะมันเหมือนกันมันเป็นอันเดียวกันน่ะ เหมือนที่ตอนนี้ที่เขาบอกว่า สองร่าง <laughs> จิตเดียวกัน น่ะ เธอแบบนี้เลยอะ มันใช่แน่ๆ ขอให้เธอมั่นใจ ถ้าตอนนี้เธอเป็น The Moon ถ้าตอนนี้เธอยังไม่มั่นใจ ขอให้เธอมั่นใจว่าเธอได้เจอแน่ๆ เขาจะมาเจอเธอแน่ๆเร็วๆนี้คุณพี่อ่ะขอพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรวันนี้ใครฟังคลิปนี้ใครเจอคลิปนี้คุณจะเจอคู่รักคนโสดนะดิฉันดิฉันบอกเลยว่า ต่อให้คุณจะไม่โสดก็ตาม ต่อให้คุณจะมีคู่แล้วก็ตามขอให้คุณมั่นใจว่าเขาอะใช่แล้ว แน่นอนนะคะอ่ะขอสามใบนะว่าไพ่ยิปซีนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นางฟ้าของคุณอยากจะบอกอะไรในวันนี้ strength strength เนี่ยความแปลกความแตกต่างนะคะระหว่างคุณกับเขา เขาอาจจะเป็นคนแปลกหน้า เขาอาจจะพูดคนละภาษากับคุณ วัฒนธรรมอาจจะแตกต่างกันอยู่การกิน การใช้ชีวิตฐานะเอ่ย อะไรเอ่ย อายุเอ่ย แตกต่าง เขาอาจจะมีความแตกต่างกับคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนกันกับคุณเขา มีเป้าหมาย มีเป้าประสงค์และมีความเหมือนลึกๆในใจ นะคะ ความเป็นคู่กันมันต้องมีสักอย่างที่เหมือนกัน เนี่ย Oh my god คุณแม่ ปังปุริเยสุดๆนะคะ กูรูความรักอย่างดิฉันมาส่งข่าวดี เนี่ยนะ คุณไม่ต้องเดอะมูน คุณไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องลังเล เพราะความชัดเจนอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาจะส่งมาให้คุณได้รับรู้รับทราบ เอาขออีกไม้นึงแล้วกันแม่ โอ้โห เขาจะเลือกคุณค่ะ คุณจะเลือกเขาค่ะ แชร์นะ ขอร้องล่ะ แชร์ออกไป ขอร้องแบบไปบอกเพื่อนๆนะ ที่แบบจะ friend zone อะไรโซนต่างๆ ที่แบบถูก เก็บเอาไว้อะให้เขาได้รับรู้ว่า คุณจะเป็นผู้ถูกเลือก จะได้รับความชัดเจน อะไรที่คุณรู้สึกไม่ชัดเจนกับตัวเองไม่มั่นใจ มันคือคู่แท้ มันคือคนที่ใช่ มาแล้ว แม่หมอดอดดี้กลับมาแล้วที่รัก แชร์ออกไปฝากด้วยนะคะ แชร์ คอมเมนต์น้อมรับคำทำนายด้วย บ๊ายบาย